ฮัลโหล ถึงห้องแล้วเหรอ หายไปไหน โดนขังอยู่เนี่ย หายไปไหน ไม่ได้ตอบ ไม่ได้ตอบปัญหาสักข้อเลย ฮัลโหล ถึงห้องแล้วเหรอ หายไปไหน โดนขังอยู่เนี่ย หายไปไหน <laughs> รู้อยู่โดนขัง ตัวนะกะ จะหายไปไหนก็ได้ ให้เขาโดนขังอยู่ ง่วงอะดิ
ครับผมขอตัวหลับได้เลยนะครับ
จ้า นี่นะ จ้า บาย <laughs>